นายอนุทินชาญวีรกูลนะ แล้วก็รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์ฮะ
ค่ะ
คุณซาบิดาเนี่ยไปตั้งแต่วันก่อนแล้วนะ
ใช่ค่ะ 2 วันที่แล้ว
มท.1เนี่ยให้ลงมาก่อนเลยฮะ
อันนี้เป็นจุดที่เป็นศูนย์อพยพนะคะ
ครับ
ประชาชนก็มาตั้งแต่ 27 28 นะคะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณสัก 88 ราย
คุณซาบิดาเนี่ยเป็นรัฐมนตรีคนแรกนะที่ลงในพื้นที่
อืม ใช่
นะ
มท 3
แล้วก็มท.1เนี่ย ให้ลงไปก่อนแล้วก็วันนี้ตามมา
ค่ะ
นะครับ นี่อันนี้ที่จังหวัด นราธิวาสนะก็เปิดครัวพระราชทาน โรงครัวพระราชทานเคลื่อนที่ ประกอบอาหารให้ผู้ประสบภัยนะด้านหลังที่ว่าการอำเภอระแงะฮะ มีประชาชนจิตอาสา 904 ในพื้นที่ครับ นะแล้วก็นำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนฮะ
นี่ผัดเองเลยเหรอ <laughs> เมื่อกี้คุณอนุทินปรุงเองเลยนะ
นี่ ครับ
เป็นพ่อครัวอยู่แล้วด้วย
แล้วก็กินเองด้วยก็กินด้วยกันเนี่ยนะกินอยู่เหมือนกับที่ทำให้ชาวบ้านกินนี่แหละครับ
<laughs> ค่ะ ช่วยกันอ่ะ
เนี่ยฮะนั่งกิน
เออ
นะฝนก็ตกลงมาเห็นไหม
ค่ะ อยู่ด้วยกันนี่แหละ
นะโรงครัวพระราชทานนะครับ นะแล้วตอนทำอาหารเมื่อสักครู่นี้โอ้โหนี่ดูการจับตะหลิวแล้วเนี่ยดูเหมือนเป็นนะ
พรีเมียมเลย
เห็นไหมเป็นไหม
เป็น ท่านชอบทำอาหารนะท่านทำบ่อย
เนี่ยดูการจับตะหลิวเราก็รู้ว่าใครทำอาหารเป็นไม่เป็นนะ
<laughs>
เห็นไหม
ดูลีลงลีลา
นะเดี๋ยวเราไปฟังมท.1ฮะพูดถึงสถานการณ์ในพื้นที่นะครับ
เราก็ลงมาในพื้นที่มา ดูสถานการณ์แล้วก็มาประสานงานสิ่งใดที่มันยัง ขาดการติดต่อประสานงานที่ดีเราก็ เร่งดำเนินการให้นะครับแล้วก็เรื่องของ การสำรวจเพื่อเร่งให้จัดสรรงบประมาณช่วยเหลือหลายๆคน แต่อย่างน้อยความพร้อมในเรื่องของการ ช่วยเหลือบรรเทานะครับแล้วก็ จัดสถานที่พักพิงอย่างเช่นที่นี่นะครับมาให้ชาวบ้านที่ประสบภัยได้มาอยู่อย่างน้อยพวกเขาก็มีความปลอดภัย จาก อันตรายต่างๆไฟฟ้าช็อตทางจากเรื่องของ
แล้วก็นอกจากไปให้กำลังใจประชาชนนะสิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือคนทำงานในพื้นที่
อาจจะถูกน้ำ ก็มา
กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
การกิน
ก็มีการ พูดคุยกำชับกับพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดนะฮะนี่เป็นภาพที่ เผยแพร่อยู่ในแฟนเพจกระทรวงมหาดไทยครับนี่ ทีมมหาดไทยนะฮะ
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ